สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 เดือนมิถุนายน 2564 ก็หาคลิป มาให้พี่น้องเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พอมาดูท้องฟ้าครับ วันนี้ได้มีฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนัก ฝนกำลังเริ่มนะฮะ มาประมาณ 20 นาทีแล้ว น้ำไหลตามถนนนะครับ ในหมู่บ้านสวายจีกนะครับผม ฝนกำลังตกหนักนะครับ ก็ดีต่อเกษตรกรนะครับผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ฝนนี้จะตกทั่วฟ้าหรือเปล่า แต่ทางบ้านแอดมินอันนี้ตกแล้วนะครับผมตกอย่างแรง ก็ตกตั้งแต่เมื่อวานนะฮะตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ต่ออีก ก็ดูน้ำในถนนนะครับไหล มาไหลเยอะมากครับ ยังไม่หยุดนะครับยังฝนตกไปเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่น้องได้ชมนะฮะหลังฝนหยุดตก ว่าน้ำไหล เยอะขนาดไหนแล้วฝนตกแรงไหม ก็ช่วงนี้ก็ฝนแรงอยู่นะฮะ น้ำกำลังไหลเดี๋ยว จะถ่ายช่วงน้ำ ไหลตามทางให้ พี่น้องได้ชมนะ เดี๋ยวพา พี่น้องเพื่อนๆไปชมน้ำไหลนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักมาเมื่อกี้นะฮะ ดูนะครับผม น้ำไหลมาจาก ในบ้านนะครับผม ที่สวายจีกนะครับผมบ้านแอดมินนะฮะ ตอนนี้ฝนกำลัง ปรอยๆนะฮะ ดูนะครับ ฝนแรงมากนะครับผมฝนแรงมาก ไม่ใช่น้ำตกนะครับ แต่ไม่ใช่ลำธารด้วย เมื่อกี้นะครับผมฝนเมื่อกี้ ฝนตกหนัก เดี๋ยวพาไปดูถนนข้างนอกซอยนะครับ น้ำนี้ก็ไหลลงห้วยนะครับลงห้วย แรงมากเลยนะครับวันนี้ นะครับมาทางนี้ด้วย ฝนเมื่อกี้นะครับ แรงมาก ผมไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับ ไหลมา ไม่ใช่ลำธารและน้ำตกนะครับ ขอให้เพื่อนๆได้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ